นักเรียนทุกคนนั่งคุกเข่าพนมมือ เตรียมตัวไหว้พระสวดมนต์ อยู่ในอาการสงบไม่คุย กราบ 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 อิมินาสกาเลนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
กราบ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
กราบ ตั้งใจอาราธนาเบญจศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ศีลเป็นพื้นฐานของความดี กตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานของสัตบุรุษ คนมีศีลเป็นคนดี คนมีศีลเป็นคนมีเกียรติ เป็นคนมีสิริมงคลประจำตัว ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจสมาทานคือถือเอาศีลไว้เป็นข้อปฏิบัติ ประดับกายวาจาและใจของตนเองให้เป็นสิริมงคลอยู่เสมอ โดยเบื้องต้น นอบน้อมพระพุทธเจ้าถึงพุทธธรรมสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือไปตามลำดับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ ตั้งใจกล่าวคำถวายสังฆทานนะครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของที่เป็นบ ริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ นักเรียนเดินเข้ามาต่อต่อมาเลยต่อเข้ามาเลย
อ่ะนักเรียนต่อแถวมาได้เลย ออกทางโน้น เนี่ยตรงกลางว่างๆเนี่ยขยับมาได้เนี่ย ถาดไหนว่างๆเออวางไปได้เลย
อันนี้อ้วน อืม ขออนุโมทนา แสดงความ ยินดีต่อเจตนาอันเป็นบุญ เป็นกุศล ของคณะครูนักเรียน โรงเรียนบ้านอ้อมโรงหีบ ที่ ตั้งจิตตั้งใจ พากันมาทำบุญ ในวันศุกร์วันนี้ตามโครงการ วันศุกร์สดใส ชวนกันไปทำบุญ ก็มาจากพื้นฐานจิตใจที่ดีงาม ถ้ามีพื้นฐานจิตใจดีงามมันก็จะคิดไปในทางทำแต่สิ่งที่ดีๆ แต่ถ้าหากว่าพื้นฐานทางจิตใจนั้น มันไม่ดีมันก็จะ คิดหาวิธีทำแต่สิ่งที่ไม่ดี ผลที่เกิดขึ้นกับ ทำดีไม่ดีก็คือสุข และทุกข์ ถ้าทางดีก็เป็นสุขทางไม่ดีก็เป็นทุกข์ดังที่เราได้เห็นกันอยู่ทั่วไป ว่าทำไม จึงตกทุกข์ได้ยากลำบากแสนเข็ญ หรือว่า คิดพูดทำก็ เป็นไปในทางที่ให้คนอื่นตำหนิติเตียนนี่ก็มาจากพื้นฐาน ทางจิตที่ไม่ได้รับการฝึกฝนในทางดีแต่กลับได้รับฝึกฝนในทางไม่ดี ตรงกันข้ามก็คือทางดีก็ทำให้ มีความสุข มีความสบายมีความเป็นอิสระ มีความเป็นไทย ไปไหนมาไหนก็ กล้าหาญองอาจ ไม่ได้ ถูกเขาบีบบังคับเบียดเบียนหรือคอยจ้องที่จะทำลายทำร้าย ก็มาจากพื้นฐานของความดีที่เราปลูกฝังไว้ในใจของเรา ดังนั้นการ หัด ฝึกพูดทำในสิ่งที่ ดีนั่นแหละคือเป็น คนที่รักดี รักดีรักดีถึงทำดี ถ้ารักชั่วก็ทำชั่วใช่ไหม รักดีก็ทำดีรักชั่วก็ทำชั่วเหมือนเรารักใคร เราก็จะทำดีกับคนนั้นเราชังใครแล้วก็จะทำไม่ดีกับคนนั้น อันนั้นถือว่า อารมณ์ดีกับอารมณ์ชั่วมันอยู่คนละฝั่ง แต่ ที่จะให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขนั้นจะต้อง ทำใจของเรานี่ให้ ดีอยู่เสมอ อยู่คนเดียวก็ดี อยู่กับเพื่อนก็ดีมอง อยู่กับครูก็ดีอยู่กับนักเรียนก็ดีมาวัดก็ดี อยู่โรงเรียนก็ดีอยู่บ้านก็ดีเนี่ยเอาแค่นี้ ก็ ความดีมันจะกระจายไปกระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่ง ก็ทำให้ ประเทศทั้งประเทศดีโลกทั้งโลกดี อันนี้คือหลักของพระพุทธศาสนาอยู่ในความหมายว่า โลโกปถัมภิกาเมตตาความปรารถนาดี คือเมตตานี่แหละ ที่จะช่วยจรรโลง โลกให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขถ้าไม่มีความปรารถนาดีก็จะ มีความคิด ที่จะเป็นไปในทางเบียดเบียนคนอื่นนะเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนสัตว์อื่นนะ เช่นมันดีอยู่แล้วมันสะอาดอยู่แล้วเราก็ไปทำให้มันสกปรกนั่นเขาเรียกว่าเบียดเบียนคนอื่น หรือมันสงบอยู่แล้วแต่เราไปทำให้มันเอิกกระเลิกเฮฮา รบกวนคนอื่นอันนี้เขาเรียกว่าเบียดเบียนคนอื่นนะ ไม่ใช่หลักของพระพุทธศาสนาไม่ใช่หลักของคนดี นะแต่หลักคนดีจะไม่เบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่น แม้การเดินการนั่งการพูดการแสดงอากัปกิริยาก็จะไม่เป็นไปในรูปแบบที่ก่อให้คนอื่นเคืองหูเคืองตา รำคาญหูรำคาญตา อันนี้เรียกว่าทำตนไม่ให้เป็นภัย ทำตนไม่ให้ อยู่แบบเบียดเบียนผู้อื่น ทำตนไม่ให้เบียดเบียนคนอื่นนั่นเอง เวลาเขาพูดให้ฟังเราก็ตั้งใจฟัง เวลาเขาให้เราพูดก็พูดให้ดี เวลาเขาชมก็ชมให้เป็นเวลาเขาให้แสดงก็แสดงให้เต็มที่นั่นแหละเรียกคน ทำหน้าที่ตรงนั้น ให้ดีงามเป็นคนไม่เบียดเบียนคน ก็ ขออนุโมทนา กับทุกๆคนทุกๆท่านที่มาทำบุญวันนี้ ก็กล่าวธรรมะพอเป็นเครื่องปลื้มใจเล็กน้อย กล่าวเล็กน้อยจำให้มันได้นำไปปฏิบัติ กล่าวมาก ก็ไม่ค่อยจำก็นำไปปฏิบัติไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นรู้ไม่รู้จะปฏิบัติข้อไหนเยอะแยะนะเอาแค่สั้น ข้อดี คืออย่าอย่าทำตนเองให้ เป็นตัวเบียดเบียนคนอื่นนั่นก็ไปตีความหมายนะ ตีความหมายคำว่าเบียดเบียนนะมันหมายถึงทำอย่างไรบ้าง ถ้าเราทำตนให้ เป็นตัวการเบียดเบียนคนโน้นคนนี้เนี่ยมันจะเกิดโทษอย่างไร ถ้าเว้นมันจะเกิดคุณอย่างไร อันนี้ก็ฝากไว้ให้กับทุกๆคนเอาไปคิดหรือไปเขียนไปบรรยาย ไปอธิบายสอนตัวเองเพื่อที่เอาไปสอนคนอื่นอย่างนี้ ถึงจะเรียกว่าฝักใฝ่ใส่ใจในธรรม ตอนนี้ไปตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคะลังขอสัพพมงคลจงบังเกิดมีแด่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทพพยดาทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ สัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆคำสอน สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าทุกๆองค์ สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแด่ท่านทั้งหลายตลอดกาลทุกเมื่อทุกเมื่อเทอญ
สาธุ นักเรียนไหว้พระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ